วันนี้มาทำอีกเมนูหนึ่งนะ ทำน้ำจิ้มสุกี้อันนี้เลยไม่ใช่อาม่ายอเลยนะ
อ่า
อร่อยมาก น้ำพริกศรีราชาขวดหนึ่ง น้ำมันหอยครึ่งขวด
น้ำมันหอย
ครึ่งขวดพอ
ครึ่งขวดของน้ำพริกศรีราชา
ใช่แล้วก็ต้องกระเทียม
กระเทียม
พริกสด
พริกสด
แล้วแต่จะเผ็ดก็ใส่เยอะหน่อยไม่เผ็ดก็ใส่น้อยหน่อย แล้วก็ผักชี
ผักช
แล้วลงไปปั่น
ี โอเค
แล้วก็
แม่กระเทียมนี่
น้ำมันงา
น้ำมันงา กระเทียมนี่กี่หัวได้
สองหัวก็พอ
สองหัวใหญ่ๆนะ
สองหัวใหญ่ๆ
พริกก็โอ้โหอันนี้
พริกแล้วแต่เราจะใส่เยอะนะ
10-20 เม็ดเนาะ
โอ้ย20-30 เม็ดก็ได้ไม่เป็นไร
ผักชีเอาทั้งต้นทั้งราก
แล้วผักชี ใช่ใช่จะหั่น
4-5หัวห้าต้นได้ไหมเมื่อกี้นี้
ด้วย 5-6 ต้นได้
ซอสพริกอ่ะมัน670กรัมแสดงว่าอันนี้ก็ประมาณ 335อ่ะแม่เท
สาม แค่335
พอดีที่บ้านมีเครื่องชั่งโอเคนิดหน่อยไม่เป็นไรนะ
โอเคพอไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อืมโอเค
ก็เสร็จแล้วก็เท
แล้วเสร็จละ
ใส่เครื่องปั่นนะเทลงไปหมด
เทใส่เครื่องปั่น
นี่เทลงไปหมด สะใจ
โอ้โห
นี่เทหมด
เทหมดขวดเลย
ใช่ใช่ใช่ต้องเทหมดขวด
สูตรนี้แม่คิดขึ้นเองเหรอ
อยู่นิวยอร์กลูกสาวก็ขายอยู่สุกี้แล้วเราปั่นเองปั่นจนลูกค้าใครๆก็ชมว่าไม่เคยกินเลยว่ะ ทำไมน้ำจิ้มสุกี้อร่อยถึงขนาดนี้ เขาจะขอซื้อไม่ขายเขาจะขอซื้อน้ำจิ้มเนี่ยไปที่บ้านกินบอกไม่ขายต้องมากินที่ร้าน แล้วกินแล้วอร่อยก็ทำสูตรว่าเป็นยังไงแล้วไม่เคยบอกเลยนะ
อืม
ไม่เคยบอกไม่เคยออก ให้เขาดู
ไม่เคยบอกสูตรใครเลยหวงสูตรว่างั้นตอนนี้บอกแล้วเพื่อแฟนรายการใช่ไหม
เลยไม่เคยมี ใช่ ใช่เพื่อเป็นรายการก็กดติดตามตลอดแล้วก็อ๋อสอนให้ทำ
โอ้ซอสเต็มเลยแล้วทีนี้
แล้วก็ใส่น้ำมันหอยลงไป
น้ำมันหอยครึ่งหนึ่ง
ใช่ใส่ลงไป
ใส่ลงไปเลย
แล้วก็เอาพริกลงไป
พริกลงไป โอ้โห
กระเทียมลงไป
กระเทียม
แล้วก็ผักชีลงไป เนี่ยพอดีเลย โอ้ยถ้าที่ร้านนะทำเป็นถังอ่ะเป็นปี๊บอ่ะ เยอะเป็นหรอ
ที่ร้านที่นิวยอร์กนะคะชื่อร้านโซโหไทย
ที่นิวยอร์กนะ ใช่
เมื่อก่อนมีร้านสุกี้โดยตรงเลยชื่อไทยชาบูสุกี้ทีนี้ร้านนี้ปิดไปละร้านนั้นปิดไปละเหลือแค่โซโหไทย
ขายอยู่ ปิดไปแล้ว มีสองร้านใช่
โอ้โห
เดี๋ยวนะแล้วก็
เต็มเต็ม
ต้องเอา น้ำส้มสายชูอย่างดีนะเทใส่ตรงนี้ นี่ให้มันออกเปรี้ยว แม่แค่นี้ก็พอ
อ๋อขอดูหน่อยนะว่าประมาณแค่ไหนแม่
แค่นี้พอ
แค่นี้
แล้วก็เขย่า
นี
มันก็ล้างขวดเลยอ่ะ
่โอ้โห
เนี่ยไม่เสียอะไรของเห็นไหม
เออ
นี่แล้วก็เทลงไป นี่แค่นี้พอแล้ว
เทลงไปเลยน้ำส้มสายชูนี่ก็เพิ่มความเปรี้ยวหน่อยนึงด้วยเหรอ
ใช่ใช่ใช่ผงเปรี้ยวแล้วก็ใส่น้ำตาลลงไปด้วยนะ แล้ว2 สารพีก็พอ นี่2 สารพีอย่างนี้พอแล้วนะแค่นี้ใส่ลงไป แล้วก็ใส่น้ำมันงา
น้ำตาลนี่จะน้ำตาลทรายขาวทรายแดงก็ได้แล้วแต่นะ
ใช่ใช่อะไรก็ได้แล้วก็ใส่น้ำมันงาลงไปนะ
น้ำมันงา
เกือบสารพีหนึ่งก็พอเดี๋ยวมันมันไป นี่ เสร็จแล้วแล้วก็มาปั่น เสร็จแล้วมาชิมดูก่อนนะ เปิด
อ้าวแม่จะชิมดูนะเป็นยังไงแม่เมื่อกี้นี้รอบแรก
มาที่นี่มาชิมดูก่อนขาดรสอะไรแต่ว่าไม่ค่อยหวานแล้วก็ใส่อีกสารพีหนึ่งเท่ากับ3 สารพีนะแล้วก็ปั่นต่อ เอาดู
ต้องปั่นให้ละเอียดเลยไหม
จะไปให้ละเอียดดีกว่าเพราะว่ามันน่ากิน ใช่ไหมแล้วใครอยากเผ็ดก็เติมน้ำพริกเติมพริกขี้หนูลงไปได้ นี่ถ่ายดู
อ่าไหนดูโอ้โห
นี่ เสร็จแล้ว
จะพูดว่าน่ากินก็ไม่ได้ยังไม่ได้กินเนาะ
เติมงาลงไปด้วยนะเนี่ยเทลงไปเยอะๆก็ได้ไม่เป็นไร นี่ แล้วเราก็คนเอานี่คนก็ได้ นี่
อ๋อใส่งาที่หลัง
ได้ใส่ที่หลังแต่ไม่ต้องใส่ก่อน
เพราะเราต้องการให้ยังเห็นเม็ดงา
นี่สวยไหม
สวยสวย
นี่ เอาออกมาก็เลย หมุนนะ
อืมหมุนออกมา
ออกมา นี่ นี่ก็เนี่ยอร่อยมากเลยน้ำจิ้มสุกี้ไงเวลาจะกินอ่ะ แล้วก็หั่น ผักชีลงไปในนี้หรือกระเทียมหรือพริกขี้หนูแล้วแต่คนกิน
อืม อืม
บางคนไม่ใส่ก็ได้
อ่า
เวลากินก๋วยเตี๋ยวเอานี่ไปราดก๋วยเตี๋ยวก็อร่อยนะจริงๆ
อ่าใช่ใช่ใช่
ก๋วยเตี๋ยวอร่อยถ้าไม่เปรี้ยวก็ใส่มะนาวถ้าไม่เผ็ดก็ใส่พริกเมื่อเราไปกินที่ร้านอย่างนี้
อ๋อ
แต่ว่าอันนี้ก็เผ็ดแล้วนะ
อืมเผ็ดเผ็ดเมื่อกี้แมวชิมดูเผ็ดเผ็ด
เนี่ย ต้องใส่กระเทียมเนี่ย ดูสิ นี่น่ากิน
ใช่
ต้องปั่นให้ละเอียดเพราะว่ากระเทียมเลยผักชีเอ่ยเนี่ยละเอียดมาก อร่อยใส่ผักชีเยอะมันจะหอม
อืม
เนี่ยหอมมากเนี่ยก็นะ
มีงาด้วยอ่ะดี
มีต้องมีงามีงาแล้วนะใส่น้ำมันงาด้วย
นี่คนเอาไปทำขายได้เลยนะเนี่ย
โอเค ใช่ใช่เราทำให้ลูกหลานกินก่อนว่าอร่อยไหม
ลองทำดูลองทำดูนะ
ลงทุนเนี่ยยังไม่ถึง100เลย
โอ้โห
เรามาคิดเองนะ
คุ้ม อืม
น้ำพริกศรีราชา30กว่าบาทน้ำมันหอยครึ่งขวดก็20กว่าบาทแล้วก็ผักชีกระเทียมน้ำมันงา แล้วก็น้ำตาล แล้วก็ลงไปปั่นอร่อยอย่างนี้เลย นะอาม่าทำให้ดูจริงๆไม่เคยทำนะวันนี้ครั้งแรกเลยอ่ะขายมาเป็น10 ปีอ่ะ ครั้งแรกเพิ่งมาทำไม่โกหก
ใช
เห็นว่าคนก็ก่ดติดตามดูอาม่าที่ช่องเยอะยังไม่ถึงเดือนนะ
เยอะ
เนี่ยตั้งเยอะมากละ
อืม อ่า
ก็ขอบใจทุกๆคนพวกพี่น้องอาม่าเนี่ยส่งหัวใจให้
อืม
นะแล้วก็กดติดตาม กดไลค์กดแชร์ แล้วก็ติดตามมาเรื่อยๆก็ถ่ายให้เรื่อยๆอีก2 วันนะนึ่งปลาให้ดู
อ่า
อร่ อย
จริง
I love you bye bye
น่ารักที่สุดเลยรักแม่นะ
<laughs> นี่ หัวสมองก็ยังดีอยู่จำได้ทุกอย่าง
<laughs>
นะเรายังบอกลูกทุกคนเลยเรายังจำได้เลยเป็น50-60 ปีเราจำได้หมด
สูตรอาหารไม่เคยจดเลย
ไม่เคยจดคิดเอาเองจำได้หมดคิดเอาเองจะใส่แค่ไหนใส่แค่ไหนเราชอบแค่ไหนชอบอะไรเยอะเราก็ใส่ตรงนั้นเยอะแล้วกัน
จำได้หมด อ่า
นะคนเรากินมันไม่เหมือนกันบางคนชอบหวานบางคนชอบเผ็ดบางคนชอบเปรี้ยว นั่นนะไม่เหมือน
โอเคเดี๋ยวเราไปเก็บน้ำจิ้มเนอะบายบายค่ะนี่ถ่ายเสร็จแล้วมาแอบดูว่าแม่ทำอะไร
โอเค bye bye
ถ่ายเสร็จแล้วนะแม่โอ้โหทำอะไรเนี่ย
จ้า แม่จะตักมาให้เพื่อนจ้ะ
ตักไปให้เพื่อน
คนละขวดคนละขวดเนี่ย
อ่า
ให้เขาชิมดูว่า
อ่า
ฝีมือแล้วเปล่าอย่าหาว่าขี้คุย
<laughs> เราก็เอาขวด
<laughs>
มา reuse นะล้างสะอาด
มันต้องมี
ใช้ได้นี่อีก2
สองขวด
ขวดแล้วใครจะใส่กระเทียมมะนาวอะไรก็ตามสบาย
ใช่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 
ดีอ่ะง่าย
เดี๋ยวได้เขี่ยลงไป
<laughs>
เดี๋ยวได้ เอาช้อนเขี่ยดู มากน้อยก็ยังดีเห็นไหม นี่ เนี่ยความอร่อยอยู่ตรงนี้นะ <laughs> อย่าลืมนะใส่ตู้เย็นใส่ตรงไหนก็ได้ไม่ต้องใส่ช่องแข็งไม่ได้นะ
อ่า อ่า
ต้องใส่ธรรมดาอันนี้เก็บเป็นเดือนไม่เสียเลย
อืม อ๋อโอเค
นะ